นี่เขาเขาจะทำพิธีอะไรอ่ะ
ยังทราบกัน
อ๋อ แล้วคืนนี้ที่อาร์มโน้นเขาทำอะไรอ่ะ
ยังไม่เห็นดีมั้งวะเดี๋ยว
อ๋อ
ยังไม่นั่น
ซึ่งตรงนี้มีอาร์มด้วยตรงนี้มีไป
อ๋อคือว่าปลานั่นนะ
ตอนเข้าท่าน้ำ อ่ามีอาร์มกันใช่ไหมตรงนั้น
มี
อาร์มเยอะนะละอีกทีกันเลย
เอามาเลย หน้า ตามว่าเราของนั้นเขาไม่บอกมั้ย
อะไรนะ
เราของนั้นเขาไม่เคยบอกมัน
ก็ยังไม่ไม่เคยบอกเหรอ
ว่า
เมื่อกี้ตอนเข้าข้าวมาผมพูดว่า ข้อ อยากได้ของสิ่งนึงอ่ะให้กองช่วยด้วย
อืม
ผมพูดในใจ
อันนี้เรานี้เพิ่งลงเพิ่งลงมาปีเร็วนี่
อ๋อ
เราเพิ่งจัดปีเร็ว
นี่เขาลงคนแถวนี้มันเลยอ่ะคนกระปงปะทัก มาส่งอ๋อ
เดี๋ยวมากินข้าวนะ
ครับ
ปีแล้วแม่นเลยเหรอวะ ปีที่แล้วแม่น
ปีแล้วใช่ผมมาช่วงมากินเจโดยปกติไม่ได้อยู่นี่อยู่กรุงเทพมาเฉพาะช่วงกินเจ
อ๋อครับ อ๋อ จับข้าวแล้วก็มาอิ่วปิดโต๊ะได้เลย
ได้ครับ
มันอีกหนึ่งขามสองขามมันยังไม่กี่ไรพรุ่งนี้ก็สามขามก็เลยทาน
อ๋อ อ๋อ
สี่ขามสี่ขามข้ามสะพาน
พรุ่งนี้กลางคืนเขามีอะไรอ่ะ
เมื่อมีสี่ขามสี่ขามข้ามสะพาน
อ๋อ
วันนี้มันมันเพิ่งสองขามไหม
อ๋อ
สองขามมันไม่เหลือสิ มันก็ไปล่างล่างล่างสามขามมันก็เริ่มมี
เขาไปแห่ที่ปะทักวันไหนอ่ะ
ข้าม ให้บางครั้งวันที่ อะไรเดี๋ยวต้องกันลืมนะ วันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบแบบยี่สิบ
เมื่อกี้ผมเห็นเขาเขียนพันนี้ เละห้าใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เละสามเขาให้ผมขังเละสามอันแล้วคางอีอันหนึ่งอ่ะสองสองเม็ดฟังเนี่ย
มันไอ้ไอ้ลูกอมส้มมันไม่รู้ว่ารู้เว้ยเขาว่า
อ๋อแต่ห้าแล้วก็สาม
มันตาแต่เห็นแต่ว่าเขาเขียน เขาว่าจอจงหาเลยกัน
อ๋อเหรอ
เห็นเลี้ยวเลี้ยวเขาคนเดียว
เออ
เดี๋ยวจะนู้นมานี่
ผมกลัวไงผมผมไม่ค่อยกล้าเข้าครับผมกลัวพระจีน
เออเห็นร้อยมัน เลี้ยว <laughs> มันเต่าเขาจอจงหาเลยกัน เดี๋ยวจะนู้นมาเลี้ยเลย
อืม